ช่วงโฆษณา ร้านขายเกม Steam ในราคาถูกๆ ไม่ว่าจะเป็น Origin Uplay หรือแม้แต่ Steam เอาพูดซ้ำไปแล้วนี่ ไปได้เลยกับร้าน จี แอล แปด Key หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่คุณเธอนะครับ ไปเถิด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม guardian นะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราก็ เป็น part ที่ เป็น part ที่เรียกว่าเป็นการเสียสละมากเลยนะครับ ก็ ผมสงสารเจ้านกตัวนี้จริงๆนะ ซึ่งบางทีมันอาจไม่ใช่ถูกทดลองหรอก <coughs> มันอาจจะเป็นนกในเทพนิยายจริงๆ เป็นคือเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่า ถูกจับมาทำร้ายร่างกายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ น่าจะเหลืออยู่คน น่าจะเหลือคนนกไม่ดูต่างหน้า ผมก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ขอให้นายไปสู่สุคติ นะ เจ้านกน้อย แล้วมีโอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ โอเค เดินทางต่อ <coughs> โอ้สะพานนี่ ว้าว ที่ไหนวะเนี่ย คนนกล่วงไปแล้ว <laughs> มันเป็นคัตซีน เอาปิว ปิวไปนู่นเลย โอเค ตอนนี้เราก็ไม่โห สภาพหุบเขานี่ไม่น่าไว้วางใจนะ ตอนนี้มันสภาพเหมือนกับถูกไฟไหม้หรือเปล่าวะ ใช่เลย มีแรงด้วยวะ ไม่มีแรงด้วยอะ เฮ้ย นี่มันคนยักษ์เหรอ เฮ้ย ว้าว เอ้ย คนยักษ์ แสดงว่าที่ปราสาทนั้นไม่มีคนอยู่เลยก็เพราะว่า มัน ลบกันเหรอ เอ้ย อย่างนั้นเหรอ มันใช่เหรอวะ เชี่ย เลือดไหลเป็นโลหิต โอ้ยังจะมีที่นั่งให้นั่งดู กูจะนั่งดูนะครับ สภาพตอนนี้ก็เห็นคนยักษ์ ตายโหงอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วหัวไม่โป้งตีน แล้วก็อีกหลายศพเลยทีเดียวนะตอนนี้ อืม มันใช่บิวที่น่าลื่นลมไหมเนี่ย โอเคฉันรู้ฉันรู้ ไปไหนอะ อุ้ยตาย จักรจี้เท้า ดมโอ้ยังจะ <laughs> ไปดมตีนกันทำไมแล้วมันก็เหม็นอยู่หรอก ไหนดมดิ อืมโอ้ มันก็ต้องเหม็นนะ ถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งดมแล้วหอมเนี่ย ว่าอุ้ยตาย อีแรงแม่ง จิบหอยละ จะมาจิกกูปะเนี่ย ต้องดันแขนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห นี่มันคืออะไรอ๋อมันคือชุดเกราะนะครับ ขึ้นมือไหม โอเคโอ้โหมันน่ากลัว ดมตีนอีกไหม เออดมอีกโอ้เหม็น <laughs> ไอไอพี่น้องประหลาด นะครับ อืมหอมไหมโอ้ย ถ้าหอมก็แปลก นี่มันดาบนี่ โอเค โอ้โหย อันหลังเว้ยเฮ้ยดมตีนอีกเปล่า อ๋อจะมีสัก จะมีสักเท้าไหมที่คุณจะดมแล้วหอมเนี่ยแบบดมแล้วโอ้ my god oh this is a amazing อะไรเงี้ย อุ้ยตาย แหละ โอ้โห นี่มันลบอะไรกันวะ ผมไม่เข้าใจว่ามันมันสู้รบอะไรกันอะแล้วแบบมาตายโหงอยู่เงี้ยเต็มไปหมดเลยคนยักษ์ ส่วนแรงนี่ก็มีอาหารกินตลอดปีอะ ชิบหายละเกาะกันได้ไหมอะ ไม่นะโอ้ไม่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  เกาะพี่ไว้เออ เห็นคนบอกว่าชอบน้ำเกมนี้มากเออผมก็ชอบนะน้ำมันสวยมากเลย อุ้ยตายแรง โอเคแรงแรง ไม่ ดมตีนอีกเอาไม่ดมเหรอ ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า อ๋อโดดไม่ถึง อ๋อต้องเอากิ่งไม้ลงมานะครับก็ ตรงนี้มีนี่แน่นอน ขึ้นไป ก่อไว้ โอเคครับผม ต้องเอาน้องชายไปจัดการส่วนพี่ชายน่าจะไปรอตรงนั้น รู้แล้วว่าเลยแล้ว โอเคแล้วก็ เอาอีพี่ชาย แน่นอนที่สุดครับ ว่าตอนนี้คันจมูกโอ้โห คัน <laughs> มาคันอะไรชอบมาคันตอนที่แบบต้องบังคับสองตัวโอเค อืม โอเคครับไปต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรต่อไหม save checkpoint แล้วจะเจออะไรหรือเปล่าว่ากระโดด นานนี่ จี้ต้นคอดิ ดันไปก็แปลกแล้วอะ เออ ดันช่วยดันช่วยดัน โอ้โหตัวแค่นี้ น่าจะจักกะจีมันแล้วล่ะ เอ ไม่ใช่ทางนี้งั้นหรือ อ๋อโอเค กระโดดแล้วก็จับสินะ นี่ไง ไหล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 ว้าว อุ้ยตาย ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล เคมันตกลงไป เรียบร้อยครับไม่เหลือเลย นี่ตายหมดแล้วเหรอวะมันสู้กับใครอ่ะ คือผมผมผมสงสัยว่ามันมันสู้กับใครมันสู้กันเองหรือว่า มันสู้กับ คนยักษ์ด้วยกันเอง มันผมก็พูดเหมือนกันปะวะ คือมันสู้กันเองหรือว่าสู้กับอะไรบางอย่าง เออแต่ คนยักษ์ตายได้นี่ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ดันไม่ไป ดันไม่ไป คือฆ่าคนยักษ์ตายได้เนี่ย ไม่ถือว่ามันต้องคนยักษ์ด้วยกันแล้วแหละ โอเคครับ โดดไปอ๋อเยี่ยม มันอะไรวะอ๋อขวาน โอเคอุ้ยใจ อีพีมันก็ทำงานสิวะ โอเค ดันดันดัน ดันครับว้าวโอ้เจ้าโอ้ยตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว part นี้สยองขวัญมากอะบอกตรงๆว่า โอ้ยตายแล้วขาดกันอย่างนี้เลยดมไม้ตีนเนี่ย โอ้ยังดีที่มีเศษหินปิดแผลให้นิดนึง โอ้ยใหญ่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 
Ja.
โอเคขึ้นเถอะเฮ้ยสยองขวัญจริงเออขอดูวิวนิดนึงมันน่าดูหรือไงวะวิวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะข้างล่างข้างล่างเหมือนมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างวะคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่ามันกำลังเหมือนกับชูไม้ชูมือนะข้างล่างเออข้างล่างมีอะไรเกิดขึ้นวะเดี๋ยวขอไปเช็คเรตติ้งหน่อยข้างล่างไม่รู้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ข้างบนเนี่ยเละเทะเลยนะฮะโอเคเข็นไม่ได้โอ้ตัวไหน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 วะเนี่ยโอเคตัวนี้ตายละอืมสยองมาก part นี้โอ้โหธนูแม่งอลังใหญ่ละโอเคครับโอ้ตายแล้วตายลี่ part นี้ไม่สยองมากเลยคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่าไม่ใช่คุณคิดอย่างผมคิดหรือเปล่านะครับธนูนะครับกลางกระบาลแน่นอนมาลองดูกันดีกว่าได้ลิวเอิมเขาขอโทษนะมันจำเป็นโอ้
Naya laba.
โอ้มึงยิงแม่นมาก
Falila.
Oh, nayi.
พี่ ก็มันจำเป็นนี่นะแซมใครไม่อยากยิงหัวล่ะสยองขนาดนั้นไม่ตายแล้วที่นี่มันมันไม่ไหวจริงๆนะมันมีแต่เรื่องราวน่ากลัวอะไรน่ากลัวไม่รู้แต่มัน
Ja.
<laughs> ไม่มีลมให้พี่ไหมเราจะเหมือนเป็นเรียกเผ่าคนยักษ์นะแต่เมื่อกี้ปลด achievement ด้วยนะแต่ว่าคนยักษ์มันตายหมดแล้วมันมีเหลืออยู่เหรอขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจะยิงเลยมันจำเป็นต้องเปิดทางนะครับโคตรน่ากลัวเลยว่ะ โอเคครับไปต่อกันดีกว่า ข้างล่างเนี่ยมีอะไรอยากรู้มากเลยนะ คือมีอะไรไม่รู้นะแต่ผมมาตามหา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาตามหา Water of Life มาไปรักษาพ่อนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าครอบครัว โอ้โห น้ำตกเลือด เฮ้เค อุ้ยตาย โอ้แย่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  พวกนั้นอะไรกันอะ บูชายันเหรอ โอ้ยแดงฉานเลยคราวนี้ แดงฉานไปทั้งตัวเลยใช่ไหมละ เอารอยตีนเต็มเลยเอา ขอหน่อย มีอะไรโผล่ไหม ฮัลโหล ไม่มี ถ้ามีก็สะดุ้งกันละ มันเหมือนมันบูชายันว่ะ เฮ้ยนี่ไงน้ำตก น้ำตก อาบน้ำ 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 เย้ ยี่ฮิว ผมว่ามันอันตรายตรงนั้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เหมือนมันจะพยายามเอาผู้หญิงคนนี้มาบูชายันเปล่าวะ ดูนั่นสิ นั่นผู้หญิงนี่ เราต้องช่วยเขานะ แล้วเราช่วยยังไงเนี่ยพี่ เดี๋ยวน้องไปนู่น เดี๋ยวพี่มานี่ โอเค โอ้ย น่ากลัว รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะน้องหญิง ไอ้พวกนี้เหรอฆ่าคนยักษ์ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวก่อนแล้วไปช่วยเหรอ ช่วยยังไงอ่ะ อ๋อ เหมือนแต่ข้างล่างมีทางเข้านะ นี่ไงเล่า เอิ่ม มันเป็นพิธีกรรมแปลก อุ้ยตายแล้ว เดินไปงี้จริงเหรอ มันไม่อาร์ตไปหน่อยเหรอวะ เดินตรงๆเลยนะ อุ้ยตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยตาย ใช่เหรอวะ อุ้ยตาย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  มานี่มานี่ อย่าบอกนะว่าโอ้ my god เดียวนะให้ล่อสองคนเหรอวะ ใช่ปะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า ชิบหายแล้วไม่ใช่แล้วล่ะ มันโหดไปแล้ว โอ้ย ใช่เหรอวะ อืม นี่คืออะไร มีรอยลม ต้องให้ล่อคนหนึ่งอ่ะไม่มัน มันใช่เหรอวะนาย ในขอเทส โอ้ยตายละ ตายกี่รอบอะ ต้องถามกันว่าตายกี่รอบ โอ้ เอาไงวะเนี่ย คือมันไม่มีทางไปได้อะครับ คุณต้องเข้าใจนะ ก็อยากจะไปช่วยอยู่นะ เออ ช่วยยังไงวะ เออสงสัยต้องล่อจริงๆอ่ะ มันล่อยังไงอะครับ อ๋อ อาบเลือดเหรอ อ๋อ ต้องมีเลือดทั้งคู่เลยอะไรอย่างงี้ ข้ามาแล้ว เฮ้ย ใช่เหรอ ก็ตายเหมือนเดิมอะครับ ไม่ใช่ละ โอ้ยไม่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  ทำไมต้องขี่คอหรือเปล่า อ๋อ โอเค ตายอยู่หลายศพ ต้องทำอย่างนี้ เย่ อุฮิอุฮิ <laughs> ข้ามาแล้ว I am Optimus Prime ข้ามาแล้ว ลบให้ข้าในยมนี้ จงหลบไป กลัวสิ <laughs> หาไอ้น้องไม่ส่งเสียงกันน่ะ จงหมอบกรานข้าคือเทพเจ้าของเจ้า ว้าว จงหมอบไปซะ แก้แก้มัดแก้มัด ชิบหายแล้วมึง เอามันรอพวกเราเอาวิ่งสิ เอาตายกำกำละกำละ ปิดประตูครับผมขอบคุณมาก อาบน้ำแวบรวดเร็ว โอ้ยกว่าจะเข้าใจกูว่าสัญลักษณ์มันอะไรวะ แม่ เรานี่คืออันอย่างนะ โอเค ครับผมกำลังตามไป มีอันอย่างเอ่ย พวกนั้นมันอะไรกันน่ะฉันก็ไม่รู้นะฉันถูกจับมา แล้วเธอรู้ทางไปนี่หรือเปล่า ไปเก็บของสิ่งนี้ อ๋อใช่นั่นไงนั่งเรือไปเลย เฮ้ยเหนื่อยจริงเลยว่ะ เอาตายละ กูงงละ เอาเอาเอา ไหนขอจีบหน่อยดิ พวกนั้นมันอะไรกันอ่ะฉันก็ไม่รู้มันจับฉันมา โอเคไปนิดได้ไหม ใช่สิไปนู่นเลยอ่าอ่าอ่า นั่นไงนั่งเรือไปเลย ครับผมไหนขอน้องชายคุยหน่อยอุ้ยไม่ใช่กูไม่ให้น้อง ไม่ได้ให้มึงลงนะจ๊ะ โอเคแม่งลงไปละจะให้น้องชายรียิงซะหน่อย ไหมครับท่านผู้ชมเงี้ยไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะจ๊ะจุ๊บๆรู้เลยนะครับ part หน้าก็ไม่รู้จะไม่รู้จะเป็นยังไงนะหลังจากพ้นจากจุดตรงนี้มาแล้วนะครับก็พบกับความป่าเถื่อนมากมายนะฮะในเกมเกมนี้ใน part ที่แล้ว part นี้แหละไม่ใช่ part ที่แล้ว โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย